5 วิธีทำให้ผู้ชายเสียดายและกลับมา ข้อที่ 1 ให้คุณหยุดการติดต่อในทุกรูปแบบ ถ้าเกิดว่าคุณรู้สัญญาณแล้วว่าเขาไม่เอาเราแน่ๆเลย ให้คุณหยุดง้อหยุดตามหยุดไล่ล่า เพราะว่าธรรมชาติของมนุษย์นี่นะคะ ถ้าอะไรที่วิ่งไล่ตามเขา เขาจะหนี ดังนั้นเนี่ยให้คุณหยุดตื้อง้อขอไข่เขา เพราะว่าเขาจะรู้สึกว่าคุณด้อยค่ากว่าเขา คุณถึงได้ตามเขา เขานะคะจะวิ่งไล่ตามคนที่เขารู้สึกว่าเท่ากัน หรือว่าดีกว่าเขาเท่านั้นค่ะ ข้อที่ 2 หยุดโพสต์ดราม่าทุกอย่างลงในโซเชียล เช่นถ่ายรูปร้องไห้ลงในโซเชียล ทำให้ชาวบ้านเขารู้กันหมดเลยว่าคุณอกหัก แล้วเวลาที่ผู้ชายเขาเห็นโพสต์ของคุณเนี่ย เขาก็จะคิดเลยในหัวเลยว่าฉันคิดถูกแล้วที่ฉันไป ถ้าคุณโพสต์ดราม่าเชิงลบ มันก็จะดูน่าสมเพชดูไร้ราคา ให้คุณโพสต์ การเติบโตของคุณลงในโซเชียล คุณอาจจะโพสต์การไปท่องเที่ยว การไปทำกิจกรรมที่คุณชอบ หรือว่าการอยู่กับเพื่อนฝูง คุณอาจจะถ่ายรูปกับผู้ชายคนหนึ่งที่หน้าตาดีๆหน่อย แล้วไม่ต้องบอกว่าเป็นใครทำให้เขาสงสัยนะคะ ให้เขามองว่าเรามี product ที่ดี ทำให้คนหน้าตาดีๆมาถ่ายรูปกับเรา ทำไมเขาจะไม่คิดในหัว ไม่แน่นะ เขาอาจจะกลับมาคลั่งรักคุณก็ได้ ข้อที่ 3 ทำให้ตัวเองสวยขึ้นมากกว่าเดิม เท่าที่คุณจะทำได้ คุณจะต้องทำให้ตัวเองสวยสะพรั่ง ทำสีผมดูสว่าง และสิ่งที่จะทำให้คุณสวยขึ้นมากๆเลยก็คือการทำคิ้วนะคะ คุณอย่าปล่อยตัวเองเป็นไปตามสังขาร เพราะว่านั่นมันหมายถึงว่าคุณไม่สนใจตัวเอง คุณสามารถทำให้รูปร่างหน้าตาของคุณดีขึ้นได้ ดูแลตัวเองกินอาหารที่มีประโยชน์ อาจจะกินปลาที่เป็นแหล่งโปรตีน กินอกไก่ หรือว่าทานอาหารเสริม ใส่เสื้อผ้าที่มันแมทเข้ากับตัวเอง เพราะว่าสังคมทุกวันนี้นะคะ การดูจากรูปร่างภายนอกเนี่ยสำคัญมากๆ ถ้าคุณเป็นผู้หญิงที่สวยในเวอร์ชั่นที่ดีที่สุด มันจะสามารถดึงดูดให้คนดีๆ เข้ามาหาคุณอีกเยอะเลย แล้วคุณจะรู้ว่าการที่คุณรักตัวเองเนี่ยมันดีมากๆเลยค่ะ ข้อที่ 4 ออกไปเที่ยว คุณจะต้องไปเที่ยวในสถานที่ที่คุณไม่เคยไปกับเขามาก่อน ไม่ต้องตามรอยเดิมนะ อาจจะไปสถานที่ที่คุณไม่เคยไป อย่าโพสต์ดราม่าโศกเศร้าเสียใจไม่ได้เลยนะ ภาพที่ออกมาจะต้องเป็นภาพที่เต็มไปด้วยรอยยิ้มแห่งความสุข เป็นแคปชั่นที่มีความสุขมากๆ อย่าไปอ้อนวอนเขานะ เพราะว่าจะตกม้าตาย ให้เขาคิดในหัวเขาว่าเวลาที่คุณอยู่กับเขาตอนนั้น ทำไมเขาไม่ทำแบบนี้ ข้อที่ 5 พัฒนาตัวเองให้เติบโตขึ้นในหน้าที่การงานธุรกิจมีเป้าหมายชีวิตที่ชัดเจนมีอนาคต ให้อัพตัวเองขึ้นนะคะ หารายได้หลายช่องทางเพิ่มมากขึ้น คุณจะต้องบอกตัวเองว่าฉันจะต้องมีหน้าที่การงานที่ดีขึ้น ฉันจะต้องมีรายได้เพิ่มมากขึ้นในขณะที่เธอไม่อยู่กับฉัน ให้คุณพัฒนาจิตใจของคุณให้สูงขึ้นให้ดีขึ้น ถ้าผู้ชายเขาผลักคุณออกมานะคะ คุณจะต้อง งดติดต่อสื่อสารเขาก่อน คุณมีหน้าที่ทำให้ตัวเองเติบโตขึ้น ไม่ใช่ตกต่ำลงอย่างที่เขาคาดหวัง พัฒนาการงานการเงินของคุณ แล้วก็มันจะผลักความกังวลไปที่เขา เขาจะรู้สึกว่าเขาเสียดายที่เขาทิ้งคุณไป เขาจะให้ความเคารพหรือว่า respect คุณมากยิ่งขึ้น แล้วในใจเขาก็จะอยู่ในหัวว่าเขาคิดผิดอย่างมหันต์ที่เขาได้บอกเลิกคุณค่ะ ค่ะ ถ้าเกิดว่าใครชอบเนื้อหาสาระดีๆแบบนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดติดตาม กดหัวใจ กดไลค์ กดแชร์ให้ครูแอนนาด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย